สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมักเด้า Channel จ้า วันนี้นะคะเพื่อนๆเรามานะคะทำตามคำขอของ FC นะคะว่าอยากได้บ้านขนาดหลังที่ไม่ใหญ่มากขนาดพอดีนะคะสำหรับครอบครัวที่ปานกลางนะคะ ประมาณราคานะคะอยู่ที่งบ 500,000 ถึง 600,000 บาทนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามานะคะ เราได้มีโอกาสนะคะมาพาเพื่อนๆนะคะ ได้มาชมบ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเจ้าของบ้านนะคะ ใช้งบหมดไปทั้งหมด 500,000 บาทนะคะ ตอนนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% นะคะ ซึ่งคาดว่าเสร็จสมบูรณ์ 100% น่าจะอยู่ที่ประมาณ 600,000 บาทนะคะ รวมค่าช่างค่าวัสดุอุปกรณ์นะคะ ซึ่งหลังนี้นะคะจะประกอบด้วยนะคะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ1ห้องครัว 1 ห้องโถง แล้วก็จะเป็น 1 ลานจอดรถแบบนี้นะคะ ซึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในกันนะคะ ว่าบริเวณภายในบ้านนะคะ สัดส่วนของแต่ละบ้านจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ จะใช้งบอยู่ที่ทั้งหมดตอนนี้นะคะ หมดไปแล้ว 500,000 บาทนะคะ ในการทำบ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้ามาชมบริเวณรอบๆตัวบ้านกันก่อนนะคะ นี่ตัวนี้คือบริเวณด้านหน้าตัวบ้านนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ นี่จะเป็นบริเวณหน้าของตัวบ้านค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณโรงจอดรถนะคะ ซึ่งเจ้าของบ้านเอาไว้ทำโรงจอดรถนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมตัวบ้านกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมบริเวณด้านในกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณด้านข้างของตัวบ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ช่างก็กำลังทำงานอยู่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าไปชมบริเวณภายในตัวบ้านกันนะคะ ว่า2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถง แล้วก็1ระเบียง1โรงจอดรถจะเป็นยังไงนะคะ ด้วยงบราคาที่ตอนนี้นะคะ ย้ำว่า 500,000 บาทนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ พอตรงนี้นะคะ เดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอเป็นบริเวณนะคะ นี่ค่ะ พอเดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอเป็นบริเวณโรงจอดรถนะคะ ซึ่งจะเอาไว้จอดรถไว้นั่งเล่นพักผ่อนช่วงกลางวันได้นะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณนี้ค่ะ เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาจะเทปูนนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นบริเวณระเบียงนั่งเล่นหน้าบ้านนะคะ เล็กๆนะคะ นี่ค่ะ พอเดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอเป็นบริเวณส่วนของระเบียงหน้าบ้าน ซึ่งตอนนี้นะคะ ช่างนะคะจะยังไม่ปูกระเบื้องนะคะ นี่กระเบื้องก็คือเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ย้ำนะคะว่า 500,000 บาทยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะเดี๋ยวถ้าเสร็จสมบูรณ์ 100% เดี๋ยวเราจะกลับมาถ่ายและก็จะมาถามเจ้าของบ้านอีกทีนะคะว่าใช้งบเบ็ดเสร็จไปที่เท่าไหร่นะคะแต่ซึ่งเจ้าของบ้านนะคะได้ตั้งเป้าไว้ที่ราคา 600,000 บาทนะคะ ซึ่งตอนนี้หมดไปแล้วนะคะ 500,000 บาทนะคะ ในส่วนของระเบียงจะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมบริเวณภายในบ้านกันนะคะพอตรงนี้นะคะเจ้าของบ้านจะใช้เป็นประตูบานกระจกนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ช่างกระจกก็ยังไม่มานะคะยังไม่ติดตั้งตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนบริเวณของห้องโถงนะคะ นี่ค่ะ ส่วนของห้องโถงจะปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนฝ้าของห้องโถงนะคะจะเป็นฝ้าหลุมลักษณะแบบนี้สวยงามเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะตรงนี้นะคะเจ้าของบ้านจะติดเป็นกระจกนะคะจะเป็นกระจกทั้งบ้านเลยนะคะ สวยงามเลยทีเดียวค่ะในงบราคา 500,000 บาทนะคะตอนนี้นะคะ 500,000 บาทนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณห้องนอนห้องที่1นะคะ บริเวณห้องนอนนะคะฝ้าที่ใช้นะคะจะเป็นฝ้าเรียบค่ะ กระเบื้องนะคะจะใช้เป็น60 คูณ 60นะคะกระเบื้องนี่จะใช้เป็นแบบเดียวกันทั้งบ้านเลยนะคะ อันนี้คืองบราคา 500,000 บาทในตอนนี้นะคะซึ่งเบ็ดเสร็จคาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 600,000 นะคะ 600,000 นิดๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือห้องนอนที่1นะคะต่อไปนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณห้องนอนที่2ค่ะ ซึ่งห้องนอนที่2ก็จะเป็นฝ้าเรียบเหมือนกันนะคะซึ่งห้องนอนนะคะจะยังไม่ปูกระเบื้องนะคะตอนนี้ช่างก็กำลังจะทำงานนะคะ นี่ค่ะนี่คือห้องนอนห้องที่2นะคะส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณของห้องครัวนะคะอันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตรงนี้จะทำเป็นอ่างล้างจานนะคะใส่ตู้เย็นนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสวยงามเลยทีเดียวนะคะ ฝ้าเจ้าของบ้านก็จะยังไม่ได้ทำนะคะในงบส่วนของ 500,000 นะคะเพื่อนๆก็ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าการทำบ้านเนี่ยมันจะต้องค่อยๆทำนะคะมีเงินแล้วก็ค่อยทำค่อยๆต่อเติมไปนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของบ้านนะคะจะขึ้นบ้านใหม่นะคะ ประมาณวันที่3นะคะ เดือนหน้านะคะ คาดว่าน่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วทันนะคะ พอเดินออกมาตรงนี้นะคะ ก็จะเจอนะคะ เป็นบริเวณในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนะคะ ก็จะแยกเป็นส่วนสุขภัณฑ์แล้วก็เป็นส่วนของห้องอาบน้ำนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ประมาณ 80% แล้วนะคะ ในส่วนของห้องน้ำค่ะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณออกไปด้านหลังของตัวบ้านค่ะ พอออกมาด้านหลังนะคะ ก็จะเจอเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นของตัวบ้านค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆคะก็คือแบบบ้านนะคะ ในงบราคาตอนนี้นะคะ 500,000 บาทนะคะ เดี๋ยวถ้าเสร็จสมบูรณ์ 100% ยังไง เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตมาชมบ้านอย่างสวยงามแบบเต็มรูปแบบ 100% นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะดำเนินงานไปได้ทั้งหมดประมาณ 80% แล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดความเคลื่อนไหวข่าวสารต่างๆของช่องเราค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ